คนคะรับยินดีต้อนรับศิลปินจากสิงคโปร์สาวน้อยอยู่เพียงแต่14ปีผู้ที่เต็มไปด้วยพรสวรรค์จูเลียอาบูเววาซึ่งจะมาในบทเพลงที่มิสวเบเดอร์เวแต่งเนื้อห้องเลยทันนองโดยดอยันขยับยับ from the republic of singapore please welcome a young talent 14 year old julia abueva in the song title Battle World, relics and music by Ryan Kaya bial And here she is. voices will somehow fill the earth with joy forever I dream that someday our wishes will somehow soon come true and last forever I dream that one day our song Our world full of love, full of hope, full of joy. I see this one day when all the world will hear us. Next day when all will stand before us, singing one song together. Better world We will all respect you People of the world We are gonna make you a better world tomorrow full of love full of hope full of joy ยังมือดังไงแกดีเราก็จะได้ฟังการขับร้องจากคุณปานธนพรแวกประยูนนะคะขับร้องได้ไพเราะมากทีเดียวนะครับนักร้องวัยอายุ16ปีเท่านั้นราชานาจชัยปานธนพรแวกประยูนซึ่งจะมาในบทเพลงที่มชื่อว่าใจนำทางแต่งเนื้อห้องโดยสุธิพงษ์สมบัติจินดาทำนองโดยสลาบุตรเลิศปัญญานุษย์ Next from the Kingdom of Thailand, please welcome Pan Tanapon in the song title "Chai Nam Chang," released by Sutipong Sombachinda and music by Sarabutlatt Panyanuj. and here she is. สบายดีค่ะสบายดีค่ะ ในชั่วโมงที่ชีวิตไม่เห็นไม่ลือไม่ม,ม,มีทางไหนสักทาง เธอจะถอยเธอจะทอหรือร้อมและสู้เพื่อจุดความหวังขึ้นใหม่ถึงไรดวงดาวถึงมืดเท่าไรไม่อาจจะดับไฟฝันในใจที่พา ชีวิตต้องผ่านนาทีร้ายๆเพื่อให จสิ่งที่อท,ที่สุดแต่ว่าใจที่ชมำรุดต้องพร้อมต้องสู้เพื่อจุดความหวังขึ้นใหม่ยิ่งเชื่อตัวเองยิ่งเชื่อเท่าไรยิ่งเท่ากับก่อไฟฝันในใจเพื่อส่องให้เห็นหนทางให้ไปก่อนดวงตัว i